โครงการเครื่องช่วยฟังสภากาชาดไทยเพื่อผู้ด้อยโอกาส ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีปัญหาทางการได้ยินซึ่งอาจจะเกิดจากเป็นความพิการตั้งแต่กำเนิด หรือว่ามาเป็นตอนที่ โตแล้วก็ได้ เกิดจากการที่มีการติดเชื้อ แบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสแล้วมันมาทำลายเส้นประสาท หรือว่าเป็นคนไข้ที่มีไขมันในเลือดสูง หรือว่าเป็นคนไข้กลุ่มที่มี การใช้ยาผิดประเภท หรือว่ายาที่ทำให้มีปัญหาประสาทหูเสื่อม หรือว่ากลุ่มคนที่เขาเรียกว่า ไปไปเจอกับเสียงที่มันเป็นเสียงดังจนเกินไป จนทำให้ทำลายประสาทการได้ยินค่ะ